สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคุณหลวงประชาชื่นอีกแล้วนะครับผม เราอยู่ที่ตลาดใต้ทางด่วน จะมาตามหาไส้สูตรพิเศษในราคา 100 บาทสวัสดีครับพี่ ไอ้ร้านไส้อ่อนพิเศษพิเศษอะไปทางไหนครับ ขอบคุณครับ ผักร้านนี้เขาสดดีนะเนี่ย ร้านไส้อ่อนนี่ไปทางไหนครับ ร้านไส้อ่อน
ตรงไปเลยนะคะ ตรงหัวโค้งเลยค่ะ
ตรงหัวโค้งชื่อร้านอะไรครับ
ร้านไส้อ่อนใหญ่เลยค่ะ
อ๋อ ร้านเนี้ยร้านชื่อร้านอะไร
ร้านผักเจ๊จุ๋มผักสดค่ะ
ไปผู้เชี่ยวชาญเฮ้ยลืมจ่ายตังค์ <laughs> จ่ายตังค์ก่อนอ่ะครับ
นะบ๊ายบาย ตามหาผักสด
เจอแล้วครับไส้อ่อนที่เราตามหาครับท่านผู้เชี่ยวชาญว่าไง นี่มันไส้ที่สดๆใหม่ๆดูจากลายเส้นเลือดไม่มีไขมันแม้แต่น้อยพี่นี่เอาชิ้นนี้ละไส้อ่อนคัดพิเศษ ต้มแซ่บไส้อ่อนลำขนาด